อย่านะ อย่า ยอมแพ้ละ ยอมแพ้แล้วแม่เอ้ยยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้แล้วอย่านะดีมันยอมแพ้แล้วลูกมันยอมแพ้ อย่านะ อย่า ยอมแพ้ละ ยอมแพ้แล้วแม่เอ้ยยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้แล้วอย่านะ อย่าเลียหูมันลูกหูมันเอียงมันบ่น่ารัก อย่า มื้อนี้มันกินข้าวนะซุมื้อมันบ่กินมันมีพลังในมื้อนี้ลูกมันมีพลังมันกินข้าวมื้อนี้ อย่ากัดวิกเด้ เชี่ยวิกหลุด วิกหลุดว่ะ นั่น นั่นบัดนี้ มึงกันนะ มึงเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง อย่าเลียหูมันลูกหูมันเอียงมันบ่น่ารัก อย่า มื้อนี้มันกินข้าวนะซุมื้อมันบ่กินมันมีพลังในมื้อนี้ลูกมันมีพลังมันกินข้าวมื้อนี้ อย่ากัดวิกเด้ เบิ่งเบิ่งมึนคักสูเบิ่งเออจัดการมัน อันนั้นแฮงอ้วน โอ้กูเข้าไปนอนก่อนกูรำคาญ รำคาญ เขาคันเขาเอาจริงมันก็บ่มันบ่สู้เขาคือเก่า เบิ่งกันน่ะ มันก็กวนตีนเขาคือกัน ความซัวของมันสิเผยออกมาทีละนิดค่ะเบิ่ง เบิ่งเด้ออย่าเด้ตัวนายมันอยู่เด้มีคนหนุนหลังมันอย่า มีคนหนุนหลังมันมื้อนี้ อย่าเด้ อ้วนอ้วนบ่ต้องไปแล่นลูก อ้วนอย่าแล่นมานั่งนำแม่มาลูกมาอ้วนขึ้นมาพี่ลูกอ้วนขึ้นมาขึ้นมาพักเหนื่อย ใส่ย่อยเลย เออ ใส่ย่อย เตรียมมานี่เตรียมมาเตรียมมาใส่ย่อยเว้ย พอแล้วมันแทงอ้วนมันเหนื่อยมันเหนื่อย มาหาแม่ ขึ้นมาขึ้นมา มานี่ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นบันไดขึ้นบันได อ่ะนั่งยอง นั่งยอง นั่งดีว่ะเออนั่งดีๆมันยอมแพ้แล้วลูกมันยอมแพ้ อย่านะ อย่า ยอมแพ้ละ ยอมแพ้แล้วแม่เอ้ยยอมแพ้แล้ว ยอมแพ้แล้วอย่านะ ยอมละยอมละ ยอมละอยู่นิ่งละ เออนั่งเฉยๆมันน่ารัก นั่งดีๆมันก็น่ารักแล้ว อย่าดื้ออย่ามึน มันยอมแพ้แล้วลูกมันนอนแล้วเออมันยอมแพ้แล้ว เอาข้าวแห้งมากินไปลูกไป ข้าวแห้งมา นั่งเล่นจะข้าวก่อนบ่ได้เล่นนี่สองมือนี่เล่นบ่ได้ แล้วนายมันออกมาแล้ว เอามื้อนี้มันกินข้าวแล้วมันกินข้าวแล้ว
4 โมง
เอาหัวละนั่งอันถ่ายคลิปหมาแหมบ่ได้เล่น
คนเขาเมื่อยเฮ็ดเวียกมันสินอน เสียงดัง
เดี๋ยวแม่พาไปแต่พามันไปเหี่ยวอีกรอบนึงเขากัน มานี่มามาหาแม่มา ไม่เสียงดังมานี่ มานี่มานั่งกับแม่มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยตีลูกรักไอตีน่ารักที่จุดอะตีน่ายักตีน่ายักไอตีน่ายักไอตีจิน่ารักตีนั่งลงตีนั่งลงก่อนแม่ใส่วิกให้มาใส่วิกไหมแม่ อ้วนไม่น่ารักเลยเนาะ อ้วนน่ารักเจ้าใหญ่เลยอ้วนน่ารักเตี้ยน่ารักที่จุด อ้วนมาละ มันไม่มาละนั่งลงดีๆมันก็เป็นตาหักอยู่ แต่มันบ่มึนนะ นั่งยองดีๆลูกนั่งยองเอาขอยางมากินลูก เออขาบมาขาบมา ขาบมา มาเอามากินกินอ่างมัน เดี๋ยวแม่สิพาไปเยี่ยมอีกรอบนึงเขาเกินคนสิเขา5 ทุ่ม
มันออกมาออกสินอน มันดังเขามาในห้อง
แต่ไปเยี่ยวกันปะพาไปเยี่ยวปะลูกปะ ปะไปเยี่ยวอีกมะ ไปเยี่ยวอีกปะ ไปเยี่ยวอีกกัน ไม่แม่พาไปเดี๋ยวพามันไปเยี่ยวกัน โอเคโอเคโอเค มา ตัวใดสิเยี่ยวอีกมา อีเตี่ยมันสิไป เออแม่พาไปแม่พาไปนั่งลงก่อนขันบ่นั่งแม่บ่ให้ไปนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง นั่งยอง นั่งยองก่อนนั่งยอง เดี๋ยวแม่พาไปเยี่ยวนั่งยอง สิไปเยี่ยว